อันนี้แห้งหน่อยก็มูเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วคือเก่าแล้วครับ
โอ้มันเก็บบ่ได้ตัวนี้
เฮ้ยเจ็บบ่ได้เด้
บ่หรอกมันเพิ่งห้างเพิ่งบ่มีนางพญา
แม่นบ่
เอาอยู่บ่เอาก็ได้ เอาออกเลยก็ได้
เอ้า นี่เป็นจังซี่
นางพญาตายตัวนี้
นางพญาตายเด้
อืมอืม
บ่แม่น
ตายกล้องเห็นบ่กล้องมันบ่ดีเห็นบ่ กล้องบ่ดีกล้องมันมีสีเห็นบ่เพิ่งมันตายแล้วมันบ่อยู่มันเป็นไม้โอ๊กสีไม้โอ๊กที่ว่าให้ฟัง
สีอกบ่
ครับสีไม้โอ๊กสีกันปวกไม้
แต่ว่ากันสีขาวบ่เป็นบ่
บ้าน บ่เป็นมันเป็นสีน้ำมันมันเป็นสีอันน้ำครับ
สีอกสีอกน้ำมันนั่นมันมันบ่ดี
ให้เพิ่นเบิ่งนะมันกล้องมันมันบ่นั่นมันเฮ็ดให้เพิ่งเพิ่งเข้าแล้วมันก็ตายแบบนี้แหละ
เออเออเดี๋ยวนะ สาเหตุเกิดจากหยังครับ พามาเบิ่งนะครับเป็น
ไม่บ้านเขาที่น้ำเขาไป
ทางให้เฮาให้เฮาฮู้นะครับนำกันให้เฮารู้นำกันว่ามันเป็นหยังมาเปิดให้เบิ่งอีกแล้วบัดนี้ เอาเบิ่งนะครับเด้อ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ผึ้งที่บ่ได้ผลพี่น้องเป็นเพราะกล้องนะครับตัวนี้
เป็นพลัง
นี่ครับที่เป็นเพิงห้างนะครับ
เพิ่งเข้าแล้วครับแต่ว่านางพญาหนีครับมันทนบ่ได้ มันทนบ่ได้จะเหลือแต่ เพิ่งงานกับเพิ่งผู้ แล้ววันนี้ มันก็เฮ็ดให้เพิ่งตายนางพญาก็ตายครับผม นี่ครับนางพญาครับผม
นางพญาไต่เด้
นี่ครับเฮ็ดให้ตายเบิดเลยนี่นางพญา นี่ครับ ปัญหาคือสีไหมนะครับ
เดี๋ยวเด้อให้เบิ่งนางพญาคักๆนี่
นี่ครับ
อยู่ว่างว่างกันโอ้
นี่แหละผลของการที่ที่เขาเลือกไม่บ่ได้ครับผม
นางพญาไต่ครับผมเพราะว่าเกี่ยวกับไม้นะพี่น้อง ไม้นี่มีสีครับ สีท่าบ้านนะครับสีแดงๆสีโอ๊กอะไรเพื่อนเอิ้นครับ
เอาคุณมาเบิ่งก็ได้เพิ่นเบิ่งก็ได้เนี่ยครับนางพญาครับผม
นางพญา นี่ครับตายแล้วครับนางพญาน่าสงสารจังเลยครับนอนเองแม่งนี่ครับ ประธานว่าเกี่ยวกับไม้มีสีครับ สีที่กับไม้อัน ไม้เก่าเนาะ ไม้เฮียนเก่าพี่น้อง
ไม่งั้นก็แต่ว่ามันเป็นสีฝุ่นสีโอ๊กตัวที่ว่าเป็นสีกันปวกครับผม
สีโอ๊ก เพราะว่าเพิ่นขัดออกบ่เบิดจริงๆต้องให้ขัดออกให้เบิดบ่ต้องขัดไม้ออก
ครับขัดแล้วก็ต้องไปเผาก่อนเผาก่อนที่จะจะลงเสน่ห์ครับผม
ไปเผา ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อตัวนั้นให้มันหายหมด
ค่ะครับค่ะเรียกค่ะกินออกน้ำครับ
นี่แหละครับพี่น้องเอาไปเป็นข้อคิดกันนะครับด้วยถ้าหากสิเลี้ยงผึ้งนะครับ บ้านเก่านะครับ
เอาไว้กับมีปัญหา
ที่ท่าสีโอ๊กนะครับสีไม้สีน้ำมันเท่านะครับ
เสียดายขนาดได้ครับตายเลย
ถ้าหากคัดออกบ่เบิดโอ้เสียดายเนาะ นี่ครับ ครับเด้อ นางพญาครับ บ่ไหวนะครับตายก่อนกะตายก่อนลูกก่อนเต้านะครับ
ถือว่ากรณีศึกษาเนาะครับเนาะ
บ่ให้มีกินนะครับเพราะว่าสีมีเคมีนะครับพี่น้อง
ตัวฝานี่บ่มีปัญหาฝานี่ออกหมดละแต่ว่ามันมีปัญหาคือตัวกล้องครับ
อยู่ข้างกล่อง
ครับผม ถ้ามีอยู่ตัวนี้นี่ฝานี่เพิ่งจะบ่จับครับ แต่ว่าตัวนี้บ่มีบ่มีสีมันก็เลยมันก็เลยจับ แต่ว่ามันจะมีสีนี่ครับนี่เห็นไหม้
โอ
แดงๆเนี่ยครับผม
โอ้สียุคพื้น
ครับผมครับอยู่ข้างนะครับ
สียุคพื้น ครับ
จะคอยเป็นกินเฮ็ดให้เพิ่งตายไปเที่ยวน้อยครับผมนี่
นี่ คัดออกบ่เบิดครับ
ครับต้องเอาไปขัดไหม
อันนี้เพิ่นเอิ้นสีออก
ขัดแล้วล้างน้ำขัดแล้วล้างน้ำก่อนแล้วค่อยมามาลนไฟให้แห้งถึงใส่เสน่ห์ผึ้ง อีกทีหนึ่งไอ้กล่องนะแต่ว่าฝานี่บ่มีปัญหาหรอกฝานี่อยู่ละ ได้อยู่
นะครับบัดท่านว่าเอาไปคัดแล้วไปล้างน้ำซะก่อนครับแล้วค่อยมาลนไฟอีกนะครับ ไปมาทาเสน่ห์ใหม่พี่น้อง นะครับมาบอกทางนะครับพี่น้องจังสี่ครับบ่ได้ผลครับ อันนี้คือเป็นสาเหตุเกิดจากสีนะครับพี่น้องนี่ครับน้ำ ล่วงได้สามล่วง สามข้อกี้เลยพี่น้อง <laughs>
ไป
นี่นะครับ
เอาอีกครับ
ให้เฮารู้นะครับเนาะศึกษาครับการศึกษาเป็นการศึกษาไปในตัวนะครับพี่น้องครับมีแค่นั้นพี่น้องถ้าที่เลี้ยงผึ้งก็ต้องเบิ่งสีนะครับสีที่
เดี๋ยว
กองบอสีบ้านเก่านะครับคัดออกดีๆแล้วก็ล้างแล้วไป เผาไฟให้มันแห้งนะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงสิพาพี่น้องมารู้จักเบื้องต้นของผึ้งสาเหตุที่เป็นจังซี่นะครับพี่น้องนี่ตายครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามชมกันนะครับเนาะ พี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ